หลวงเวียงจันทร์เที่ยวสมพุทธสถานตำนานพระเจ้าใหญ่องตือซื่อฤาษีวัดศรีสะเกดเบ่งหอพระแก้วแล้วขึ้นสมวิวเมืองที่ประตูใสกับไวพระธาตุหลวงยังหัดกายที่แข็งของสมทิวทัศ์หัดสายสีทองดอนจันทร์สืบสารประเพณีอันล้ำค่าจำปาบันเหืองแห่งเมืองลาวสาวงามดือกระเดื่องสมเป็นเมืองแห่งหอยยิมซิมรสาติอาหารแซ่บถึงใจไผไปเยี่ยมยามแล้ว่บยักกลับคืนสบายดีท่านปกติตามและหัดสมที่เคารพ มื่อนี่เขาจะไปหู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับนักคหลวงเวียงจันทร์ดังเทียห,หัวห,หู้นำกันแล้วว่านักคหลวงเวียงจันทร์ถือว่าเป็นเมืองเอกของโสโปปลาวซึ่งทิศตะวันออกแม่นติดกับแขวงบริกรรมใส ทิศเหนือและทิศตะวันตกติดกับแขวงเวียงจันทร์และทิศใต้แม่นติดกับประเทศไทยในปัจจุบันปี2 0 0ถือได้ว่านครหลวงเวียงจันทร์มีอายุครบหอบ460ปีที่ได้สถาปนาสร้างตังเป็นราสธานีหรือนครหลวงของคนลาวมาตั้งแต่ปีคิดตศักราช1560กรงกับพุทธศักราช2013 คนครหลวงเวียงจันทร์มีเนื้อที่รวมทั้งหมดประมาณ3 9 0 0าวกิโลตาเมตรอิงตามสถิติการรวบรวมประชากรในปี2015นักคนหลวงเวียงจันทร์มีพลเมืองทั้งหมดหลายกว่า9,6859คนในนี้เป็นเพศหญิง4 1 5 7 6 5คนความหนาแน่นของประชากรแมน2 9 9คนตอ่อกิโลตาเมตรส่วนใหญ่แล้วประชสาส่วนเศรนครหลวงเวียงจันทร์ มีอาชีพค้าขายเป็นพนักงานและดำเนินธุรกิรจรวา,ามเ,าเ,าเดียวกันนั้นบรรดากระทรวงหรือสำนักง,งานองค์การต่างๆของรัฐและเอกชนก็รวนตั้งอยู่ในนครหลวงดิงจันทแห่งนี้เพราะเป็นที่ตั้งยุทธศาสตร์อันสำคัญทางด้านการป้องกันศาสตร์ป้องกันความสงบการต่างประเทศ และยังเป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนที่มีการขยายตัวและเจริญเติบโตอย่างวองไวทางด้านพื้นฐานเศรษฐกิจและวัฒนธรรมสังคมนคนหลวงเบียงจันทร์ส่วนใหญ่แล้วเป็นพื้นที่หักเพียงอ้อมหอบด้วยภูเขาค่วยและสายผูผนัง มีแม่น้ำสายหลักคือแม่น้ำของและแม่น้ำเงิมซึ่งตบสนองสาวนักคนหลวงวิ่งจันได้สมใจและบริโภคมาแต่ดึกดำบรรในปัจจุบันนครหลวงวิ่งจันได้ประกอบมีเก้าเมืองได้แก่ 1. เมืองจันทบุรีสอเมืองศีโคตบองสเมืองไซเซธหา 4. เมืองศรีสตนา 5. เมืองนาสาท่ทอง 6. เมืองเซธนีเจ็ 7. เมืองหาดส่ฟอง 8. เมืองสังทองและเกาเมืองปะเงมเทียงคู่ไปพร้อมเดียวกันนั้นนักคหลวงเวียงจันทร์ยังได้ประกอบมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงห้องหอยทางด้านประวัติศาสตร์ บูหานสถานพุทธสถานและสถานที่ท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมหลายแห่งเซนหอพิพิธภัณฑ์แห่งศาสตร์วัดศรีสเกตหอพระแก้ววัดองค์ตือาธาตุดำวัดเสียงขวรพระาธาตุหลวงเวียงจันทร์วัดศีเมืองประตูใสดังนี้เป็นตน้น ในช่วงบรรยากาศค่อยค่ำลงแรงที่สวนเจ้าอนุวงศ์จะมักมีผู้คนจากทั่วสารทิศมาเดินย่างเลาะเรียบตามแคมสายเม่นำของเพื่อสมดวงอาทิตตกเต้นอบิกนั่งพักพรอนยอนไขนั่งหับประทานอาหารแสแบๆนำบรรดาหารต่างๆเรียบตามสายเม่นำของถือได้ว่าเป็นมนต์เสน่ยอย่างหนึ่งของนครหลวงเวียงจันทน์ซึ่งยากที่จะหาบอลอื่นใดมาเปรียบปานใด